สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมเปิดบ้านต้อนรับทีมงาน De Hygienique นะครับและยืนอยู่กับน้องชิน ซึ่งเป็นตัวแทนของทีมงาน De Hygienique มาทำอะไรที่บ้านผมอยากรู้จังเลย
ครับวันนี้ก็เรามาด้วยกัน 2 ภารกิจนะครับภารกิจแรกก็คือทำที่นอนกับโซฟานะครับส่วนอีกภารกิจก็คือพ่นควันฆ่าเชื้อโควิดในบ้านครับ
ครับ 2 mission ด้วยกัน
ใช่ครับ
ทำที่นอนกับโซฟาที่ว่าเนี่ยหมายถึงการกำจัดไรฝุ่น
ถูกต้องครับกำจัด
ซึ่งมันก็จะเป็นเทคนิคในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนอนโดยที่ปราศจากไรฝุ่น และทำให้เราในสุขภาพดีขึ้น
ถูกต้องเลยครับ
นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมันเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นพวกแพ้อากาศ
ใช่ครับเป็นพวกภูมิแพ้หรือจะแพ้ขนสัตว์อะไรอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยช่วยได้หมดเลย
โอ้เข้าทางเลยเพราะหลายๆคนที่เลี้ยงสัตว์แบบผม
ใช่
นอนกับเขาแบบผมเนี่ยก็ควรหมั่นทำความสะอาดนะครับกำจัดไรฝุ่นทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคบนที่นอน รวมทั้งโซฟาของคุณด้วย นอกจากที่นอนโซฟาแล้วนะครับผ้าม่านพรมก็ทำได้อีก
ถูกต้องครับ
อันนั้นคือภารกิจแรกหรือ mission แรก mission ที่ 2 อันนี้น่าสนใจสำหรับยุค New Normal นั่นก็คือการที่เราจะต้องอยู่กับเชื้อโควิด เราไปรับเชื้อจากข้างนอกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือใครเข้ามาติดเชื้อมาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ
ใช่ครับ
ถ้าเรามีโอกาสเราควรจะได้ทำความสะอาดด้วยการพ่นฆ่าเชื้อ
ใช่ครับผม
การพ่นฆ่าเชื้อของที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่ามันไปทุกรูขุมขนของบ้านพี่เลย
ถูกต้องครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้วิธีแบบไหนที่ทำให้ไปได้ทุกรูขุมขนขนาดนั้น
และที่สำคัญคือมันเคลือบอยู่ได้ทนอยู่ได้นานถึง
ถึง 3 เดือน
2 ถึง 3 เดือนเลย ไปดูกัน วันนี้ต้องขอบคุณทีม De Hygienique นะครับที่ส่งทีมงานมาพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้ถึงบ้านเลยนะครับ ทั้งภายในบ้านในห้องนอนนะครับ ทุกซอกทุกมุมนี่สบายใจเลย เพราะว่าตัวน้ำยานะครับจะมีลักษณะพ่นเป็นเหมือนควันที่เห็นแบบนี้นะครับ จะไปเคลือบลงบนทุกวัสดุพื้นผิว เพื่อฆ่าเชื้อโรคและก็อยู่ได้ยาวนานถึง 2-3 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือพ่น outdoor ได้ด้วยนะ ใครสนใจแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ